สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เต๋าทีวีพูลโพสต์ลอยๆระวังเวรกรรมตามทันรู้อยู่แก่ใจทำอะไรผิดกฎหมาย เป็นประเด็นร้อนเมื่อทางด้านเต๋าทีวีพูลได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าเล่นเองหลุดเองพระเอกหิวแสงหลุดยอมรับกับสื่อว่าทำตามสคริปต์ที่ค่ายให้อ่านจำได้บ้างไม่ได้บ้างเมื่อตอบเรื่องความรักซึ่งหลายๆคนก็อดที่จะโยงไปที่ตงตงเดอะสตาร์และเบสคำสิงห์ลูกสาวของสมรักคำสิงห์หลังเพิ่งเปิดตัวคบกันได้ไม่นานแถมยังโชว์หวานแบบสุดๆอีกด้วยและทำเอาร้อนแรงเมื่อทางด้านสมรักคำสิงห์ได้ออกมาบอกเต๋าทีวีพูลว่าพูดไม่ตรงให้ข้อมูลเท็จทำให้ตงตงและเบสนั้นเสียหายก่อนจะทิ้งท้ายแบบเจ็บๆแสบๆไว้ว่าน่าต่อยให้ปากแตกทำเอาฮือฮากันเลยทีเดียวซึ่งหลังจากนั้นทางด้านเต๋าทีวีพูลก็ได้ออกมาฟาดกลับแบบสวยๆว่าไม่รู้จักสมรักคือใครเบสคือใครไม่รู้จักรู้จักแต่ตงตงจนทำเอาเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเจ้าตัวไม่รู้จักจริงๆหรือไม่ล่าสุดทำเอาขาเผือกต่อมกระตุกรัวๆอีกครั้งเมื่อทางด้านของเต๋าทีวีพูลได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าเวรกรรมตามทันทำอะไรผิดกฎหมายตัวเองรู้ครอบครัวรู้ระวังนะเวรกรรมมันก็รู้เช่นกันพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าขึ้นลอยๆอย่าร้อนตัวอีกละและงานนี้ทางด้านของเต๋าทีวีพูลนั้นเลือกที่จะปิดคอมเมนต์เพื่อหลีกเลี่ยงคำวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ